ค่ะเด็กๆพบกันวันนี้นะคะคุณครูแอนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายกันค่ะแต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมว่าอวัยวะในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง อ๋ออ๋ออ๋อไม่น่าจะถามใช่ไหมคะอนุบาลสามแล้วรู้แล้วแน่ๆเลยแล้วก็รู้จักหน้าที่ของมันด้วยใช่ไหมคะเอ๊ะมือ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 ของเรามีหน้าที่ทำอะไรนะคะ หยิบจับสิ่งของอ้าวเราจะรักษาความสะอาดมือได้อย่างไรล่ะ ล้างมือนั่นเองที่เด็กๆบอกนะคะคราวนี้วันนี้แหละค่ะครูแอนจะพาเด็กๆไปรู้จักกับการแปรงฟันแน่ทำไมเราต้องแปรงฟันเหรอคะ เออมีหลายคนบอกมาค่ะว่าถ้าไม่แปรงฟันเป็นยังไงนะคะ ฟันผุแน่ๆเลยค่ะปวดฟันด้วยใช่ไหมคะเอ๊ะจะจริงอย่างที่บอกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูการ์ตูนสนุกสนุกกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
สุขบัญญัติสิบประการ ตอน ฟันผุ โอ้ย โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะมารุม
ก็ปวดฟันนะ
ฮะ ปวดฟัน สงสัยฟันจะผุแน่เลย
โอ้ยนี่เพื่อนช่วยถอนฟันให้หน่อยสิ
ว่าไงนะ
ถอนฟันให้หน่อย
ว่าไงนะ
ฉันบอกให้ช่วยถอนฟันให้หน่อย
เฮ้ย กลิ่นเข้มข้นเรือเป็นลม
โอ้ยจะบ้าเหรอไม่เหม็นขนาดนั้นสักหน่อยโถ่ย ไหนลองนี่ พวกนายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
นี่พวกนายรังเกียจฉันขนาดนี้เลยเหรอ
รักนะแต่ไม่กล้าแสดงออกอ่ะ
ไหนวิธีถอนฟันผุของนายอ่ะ
อืมนี่
เฮ้ย ปากคนไม่ใช่ไหปลาร้า เอาวิธีที่มันมันแมนหน่อยอ่ะมีมามีมา
อืมงั้นใช้วิธีนี้ก็แล้วกันนะโอ้ยเหม็นอ่ะ อ๋อคว้างเลยรับรองแมนมากๆ
เออเออฉันจะคว้างแล้วนะคว้างแล้วนะตัวเองขอย้ำจะคว้างแล้วนะ
หวาดเสียวไม่กล้าดู
ซุปเปอร์บอ
ซุปเปอร์บอยนี่ไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหาที่ดีนะ
ย
แล้วพวกเราจะต้องทำยังไงล่ะ
ถ้าเราฟันผุก็ควรรีบไปหาหมอฟันให้ทำการรักษา แต่เราควรรู้ว่าฟันผุเกิดจากนิสัยการชอบกินอาหารหวาน เหนียวติดฟัน หรือชอบกินจุบกินจิบ โดยไม่ยอมแปรงฟันหลังกินอาหาร
พวกขนมหวาน พวกลูกอม ช็อกโกแลต น้ำหวาน น้ำอัดลมใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว เพราะเวลาที่เรากินอาหารจะมีเศษอาหารไปติดตามฟัน ตามซอกฟัน เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคทำให้เกิดฟันผุ ฉะนั้นควรแปรงฟันทุกเช้าและก่อนเข้านอน และหลังกินอาหารเราควรบ้วนปาก หรือแปรงฟันทุกครั้ง
มารุม นายชอบกินขนมหวานเป็นประจำเลยใช่ไหม
อืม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 
แล้วแปรงฟันหรือว่าบ้วนปากทุกครั้งหลังกินอาหารหรือเปล่าล่ะ
อืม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 
งั้นก็สมควรแล้วที่นายจะต้อง
ฟันผุ ไปแปรงฟันกันเถอะเร็วอืมอืม อืม อืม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  อืม อืม แปรงฟันแล้วปากสะอาดฟันแข็งแรงดีจังเลยเนาะ ถ้าพวกเราไม่อยากปวดฟันต้องแปรงฟันทุกเช้าก่อนเข้านอนและหลังกินอาหารก็ควรบ้วนปากหรือแปรงฟันทุกครั้ง อ๋อแล้วควรเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์และสิ่งที่ไม่ควรลืมก็คือ การไปพบทันตแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าเราไม่แปรงฟันจะทำให้เราฟันผุนั่นเองนะคะ อย่างเราควรจะแปรงฟันอย่างน้อยวันละ สองครั้งค่ะ คือตอน เช้ากับก่อนนอนและควรบ้วนปากนะคะ หลังจากรับประทานอาหารทุกมื้อด้วยนะคะ เฮ้ยแต่เอ็นได้ยินเสียงกระซิบมาบอกว่า หนูก็แปรงฟันทุกวันนะคะ ผมก็แปรงฟันบ่อยเลยนะคะ แต่ทำไมฟันยังผุอยู่เลยล่ะ แน่ๆนี่เลยค่ะ เราจะต้องแปรงฟันให้มันถูกวิธีค่ะเพื่อมีฟันมา แล้วก็มีแปรงสีฟันมาด้วย แต่บอกก่อนนะคะว่าคุณครูก็ไปเรียนกับคุณหมอมาเหมือนกันค่ะ เรียนวิธีการแปรงฟันนะคะ คราวนี้คุณครูแอนจะมาสาธิตการแปรงฟันที่ถูกวิธีให้เด็กๆดูค่ะ ดูฟันของเรานะคะ จะมีทั้ง ด้านบนและด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ เราได้ ยาสีฟันบีบใส่ในแปรงเรียบร้อยแล้วเวลาเราแปรงฟันนะคะก็จะแปรง ด้านล่างก่อนค่ะ เวลาแปรงฟันด้านล่างเนี่ยนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ถูเบาๆนับในใจ หนึ่งถึงห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟันด้านล่างก็ปัดขึ้นนะคะห้าครั้งเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปัดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไปเรื่อยๆจนรอบเนี่ยนะคะข้างในปากนะคะส่วนด้านในก็เช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะใช้แปรงสีฟันเอียง สี่สิบห้า องศานะคะคุณหมอบอกถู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 นับ หนึ่งถึงห้า ในใจ แล้วก็ปัดขึ้นห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช่นกันค่ะทำไปจนรอบๆนี่นะคะ แล้วก็ข้างบนค่ะข้างบนก็เหมือนกันนะคะอย่าลืมข้างบนนะคะ ถูเบาๆห้าครั้งนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนด้านบนต้องปัดลงนะคะเด็กๆ ปัดลงห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยขยับมา เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะทำไปจน รอบปากเลยค่ะข้างในอย่าลืมข้างในอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะข้างใน นะคะให้เด็กๆมองเห็น ข้างในนี่นะคะ ปัดลง เหมือนกันค่ะส่วนฟันด้านบดเคี้ยวนี่คือฟันด้านบดเคี้ยวนะคะลูกให้ถูถู ถูอย่างนี้นะคะ ถูถู ส่วนด้านหน้าถูแล้วก็ปัดออก ปัดออกนี่นะคะทำไปจนรอบๆข้างบนก็เช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญ คุณหมอบอกว่าให้แปรงฟันอย่างน้อย สองนาทีด้วยนะคะแปรงนานๆด้วยนะคะ อ่าแปรงนานๆเรามีอะไรอยู่ข้างในนะ นี่ เราจะมีลิ้นอยู่ข้างในใช่ไหมคะลูกจริงๆแล้วนะคะฟันคุณครูไม่มีลิ้นนะคะ เด็กๆควรแปรงลิ้นด้วยค่ะ แปรงลิ้นถูๆลิ้นนะคะเพื่อเป็นการ ทำให้เชื้อแบคทีเรียมันหายไปนะคะแล้วพอเวลาเราแปรงฟันเสร็จแล้วทำอะไรนะคะ อ่าใช่แล้วเลยค่ะใช่เลยใช่เลยหลายคนทำได้หลายคนทำถูกแปรงฟันเสร็จแล้วบ้วนปากให้สะอาดแต่บ้วนปากเสร็จแล้วยังไงนะส่องกระจกดูหน้าของตัวเองแล้วก็ล้างหน้าล้างหน้านะคะล้างหน้าให้สะอาดด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเด็กๆวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีที่ครูนำมาฝากวันนี้นะคะเอาละสำหรับวันนี้เราพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้ไปดูกิจกรรมสนุกๆอีก ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ